สวัสดีครับผมอยู่กับช่องของคนไม่เอาถ่านครับผมวันนี้ก็มาอัปโหลดคลิปนะครับอีก คลิปนะครับผมซึ่งเป็นเกร็ดสาระเล็กๆครับเป็นแนวทางนะครับผมเกี่ยวกับ ต้นถั่วฝักยาวที่ผมปลูกไว้หลังบ้านนั่นเองนะครับผมนะได้อายุ 15 วันแล้วนะครับ15 วันเต็มแล้วนะครับผมนะ เกร็ดสาระวันนี้นะครับแนวทางวันนี้นอกจาก ผมจะมาบอกว่า สิ่งและอุปสรรคที่ทำให้ต้นถั่วฝักยาวนั้น ต้นถั่วฝักยาวของเรานั้น ไม่เจริญเติบโต ไม่งาม ต้นไม่สวยแล้วก็ไม่โตช้าถึงจะโตแต่โตช้านะครับผมนะ มีหลายสาเหตุนะครับที่ทำให้ต้นถั่วฝักยาวของเราเจริญเติบโตช้า แล้วก็ไม่สวยต้นไม่สวยนะครับผมก็หนึ่งก็ สำคัญนะครับมีหนึ่งก็เกี่ยวกับพวกแมลงนะครับ พวกเพลี้ยพวกหนอนพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมพวกตั๊กแตนอย่างเงี้ยที่มากัดกินหรือมาดูดน้ำเลี้ยงนะครับผม นะนอกจากนั้นก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมซึ่งมันก็เป็นอุปสรรคสำหรับต้นถั่วฝักยาวนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดู ต้นถั่วฝักยาวของผมนะครับซึ่งอายุครบ15 วันแล้วนะครับนะ ตอนนี้มันก็ ออกผลิใบผลิยอดนะครับกำลังขึ้นค้างตะข่ายนะครับนะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าอะไรเป็นอุปสรรคนะครับผม นะโอเคครับเดี๋ยวดูเบื้องหน้ากันครับผม ครับผมก็ช่วงนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยงนะครับแดดกำลังจ้านะครับนะกำลังร้อนเลยเชียวครับผม นะผมก็ได้ ตื่นแต่เช้าเนี่ยนะครับผมนะก็ มานั่งสักพักนะครับนะ มานั่งสักพัก เพื่อ ดูต้นถั่วฝักยาวของผมนะครับตื่นมาแต่เช้าก็ ถอนหญ้านะครับนะ สิ่งที่ผมจะบอกนะครับผมนะ เกี่ยวกับต้นถั่วฝักยาวของผมที่เป็นอุปสรรคนะครับก็นอกจากหนอนพวกเพลี้ยอะไรแล้วก็มันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ทำให้มันเจริญเติบโตช้านะครับผมก็เกี่ยวกับ นี่นะครับ นี่นะครับผม ต้นหญ้านะครับผมเป็นพวกต้นหญ้านะครับนี่ที่เราตัดไปนะครับตามร่องแปลงนะครับเราตัดได้แต่ว่า ต้นที่มัน ขึ้นตามกอต้นถั่ว นะครับถั่วฝักยาวของเรามันตัดไม่ได้นะครับผมนะมันก็เลยต้อง ใช้แรงงานคนแบบมือถอนนะครับผมแต่หญ้าแบบนี้นะครับมันมีหลายประเภทนะครับผม ตัวนี้เป็นหญ้าพวกใบแหลมนะครับ นะรากมันของมันจะ เหนียวหนึบนะครับผมถอนยากครับผมถึงว่าเราจะรดน้ำก่อนแล้วก็ค่อยถอนนะครับมันก็ถอนไม่ได้ครับมันถอนเพราะว่ารากมันเยอะแล้วก็เหนียวหนึบมากครับหญ้าประเภทนี้นะครับผม นะ เนี่ยนะครับผมก็เลยเอา อันนี้นะครับกรรไกรนี้นะครับผม นะครับผม ตื่นแต่เช้าผมก็ เนี่ยครับได้3แถว ค่อยๆทำไปนะครับไม่รีบร้อนนะครับผม นะ ก็นี่นะครับผมที่ผมได้อัปโหลดนะครับก็เป็นอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะเป็นอุปสรรคยังไงนะครับผมก็คือว่า พวกต้นหญ้าที่ขึ้นตามกอถั่วของเรานั้น นะครับผมเดี๋ยว ที่ขึ้นตามถั่วของเรานั้นเวลาเรา ใส่ปุ๋ยนะครับผม นะ ใส่ปุ๋ยอะไรมันก็ จะแย่งอาหารจากนี่นะครับผมจาก ใบ ต้นถั่วฝักยาวของเราถึงว่า เราจะถอนไม่ได้แต่เราก็ เอากรรไกรตัดนะครับผมนะทอดถอนไปนะครับมันเหนียวหนึบนะครับกลัวต้นถั่วฝักยาวนะครับมันขึ้นตาม ใต้ต้นถั่วฝักยาวกลัวรากมันจะโอนเอ็นนะครับผมนะเพราะว่าต้นมันยังเล็กอยู่นะครับ ก็เลยเอากรรไกรตัดรอบๆนะครับตัดอย่างนั้นนะครับให้มัน กินเกรียนอย่างนั้นนะครับผม นะ แล้วก็เพื่อที่เราจะได้ใส่ปุ๋ยสะดวกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมมันดีต่อว่าเวลาเราพ่นยา นะครับพวกยาฆ่าแมลงนะครับฆ่าเพลี้ยนะครับ มันจะได้ทั่วถึงนะครับเพราะว่าตามใต้โคนใบของมันนั้น จะได้ถูก ยาฆ่าแมลงนะครับ นะมันจะได้ ทั่วถึงนะครับผม เพราะว่าส่วนมากถ้าเราไม่เอาออกนะครับผมพวกแมลงอะไรมันจะ อยู่เนี่ยครับตามบริเวณ ใต้ใบนะครับเนี่ยลงมาข้างล่างนะครับผมนะ เราจึงจำเป็นต้อง เอากรรไกรตัดนะครับถอนไม่ได้นะครับผมนะนี่คือเป็นอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ต้นถั่วฝักยาวของเรา เจริญเติบโตช้านะครับผมเพราะว่าพวกที่ต้นกอหญ้า เล็กๆนะครับมันขึ้นนะครับมันก็เวลาใส่ปุ๋ยมันก็จะแย่งอาหารนะครับแต่ก็เราจะทำให้มันเบาๆทุเลาลงนะครับก็โดยการเราถอนไม่ได้แล้วก็ต้องใช้กรรไกรนะครับค่อยๆตัดไปนะครับแต่ก็ต้องดู ต้น กอถั่วด้วยนะครับผมนะ ก็มาบอก พอบอกแค่นี้นะครับผมนะก็เป็นอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากพวกเพลี้ยพวก หนอนพวกอะไรนะครับผมนะก็เลย มาบอกนะครับผมนะก็ใครก็รู้แล้วก็ โอเคนะครับผมนะสำหรับใครที่ยัง คาดคิดไม่ถึงไม่รู้ก็มาดู คลิปนี้ได้นะครับผมนะ เพราะว่าอะไรที่เป็นสาระแนวทางก็อัปโหลดให้ท่านผู้ชม ได้ดูกันนะครับ นะ ร้อนมากเลยครับผมช่วงนี้ ต้องตื่นแต่เช้านะครับผมก็มาใช้กรรไกรนะครับผม ตัด กอหญ้าเล็กๆเล็มๆออกนะครับ ก็เพื่อว่าจะใส่ปุ๋ยนะครับผมนะจะได้ใส่ปุ๋ย ก็ได้ประมาณสัก3แถวแล้วนะครับผมนะค่อยๆทำไปนะครับเดี๋ยวก็เสร็จนะครับผม ก็ ช่วงนี้ ก็ อากาศ จะ ร้อนมากนะครับเป็นฤดูแล้งนะครับผมนะช่วงนี้นะครับผมนะ ก็วันนี้ก็อัปโหลด คลิปสั้นๆนะครับนะมาให้รับชมกันนะครับผมเป็นแนวทางนะครับ เล็กๆนะครับผมสำหรับใครที่เริ่มปลูก ต้นถั่วฝักยาวนะครับเพิ่งทำการเกษตรใหม่นะครับผมก็เข้ามาดูนะครับผมเกี่ยวกับ การเกษตรปลูกถั่วฝักยาวปลูกต้นมะเขืออย่างเงี้ยนะครับผมก็ สาระความรู้เกร็ดเล็กๆนะครับผมก็อัปโหลดให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเผื่อใครไม่รู้ก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับผมมือใหม่นะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ จะไป ตัดนะครับหญ้าเศษหญ้าเล็กๆออกเพื่อ จะได้ทำการใส่ปุ๋ยนะครับเพื่อที่มันจะ ได้เจริญนะครับได้มี ยอดกำลังขึ้นค้างถั่วนะครับผมก็อีกไม่ กี่วันนะครับก็อีกประมาณสัก20กว่าวันก็อาจจะได้ เก็บนะครับผมนะประมาณนั้นนะครับผมนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ที่สำคัญนะครับผมขอบคุณ FC นะครับที่เข้ามานะครับในช่องดูคลิปต่างๆในช่องของคนไม่เอาถ่านนะครับผมแล้วก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ใน คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆหรือความรู้แนวทางอะไรอัปโหลด เป็นประจำนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับผม